สวัสดีค่ะ พบกับนินิวรถบ้านสมชายอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารีวิวในส่วนของคันนี้เลยค่ะ BMW สามหนึ่งแปด ไอ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ราคาขายจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนค่างวด หกสิบ งวดนะคะ ก็จะอยู่ เก้าพัน นิดๆนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะของตัวรถ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะคะ ล้อเป็นล้อเดิมของ BMW เลยนะคะ คันนี้ออกจากล้อเดิมออกจากศูนย์เลย นี่ค่ะ สวยเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ไฟเลี้ยวของคันนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ แม็กเดิมๆของศูนย์ BMW เลย ทะเบียนเลขสวยนะคะ เลขสองหลัก นี่ค่ะ รุ่น สามหนึ่งแปด ไอ สวยเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของภายในตัวรถเลยนะคะ ภายในตัวรถแผงควบคุม จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกทั้งสี่บานนะคะ ควบคุมด้วยระบบออโต้ พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ รองรับคำสั่งเสียงค่ะ คันนี้เป็น Push Start นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ระบบภายในกว้างขวางค่ะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ตรงนี้ฝั่งคนขับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยค่ะ ไมล์วิ่งไปแค่ เก้าหมื่นสี่พัน โลเอง นี่ค่ะ เบาะสามารถปรับเอนได้ สามระดับนะคะ เอนราบได้ ภายในกว้างขวางค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารก็สามารถนั่งโดยสารได้แบบสบายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นินิวนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ นินิวยินดีให้บริการค่ะ